ครับวันนี้ก็มีการเริ่มเทปูนแล้วนะครับ มีรถ เทปูนมาเทแล้วนะครับ นี่ครับ เทคอนกรีตนะครับ ที่วัดหนองค้อนะครับ วันนี้นะฮะวันที่ 17 ธันวาคม 63 นะครับ เทพื้นคอนกรีตนะครับ ที่วัดหนองค้อนะครับ ทำ เป็นลานจอดรถนะครับ เตรียมรองรับผู้คนที่มากราบหลวงปู่นะครับ